สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ แปด เมษายน ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันจันทร์วันหยุดชดเชยวันจักรียังคงปรับตัวขึ้นเป็นประวัติการครั้งใหม่อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำโกสปอตเช้าวันนี้สร้างระดับสูงสุดเป็นประวัติการครั้งใหม่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สี่จุดสองแปดเจ็ด จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบหกจุดหกสองแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ท่ามกลางแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดล่าสุด ซี บี อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักเพียง ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายน หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่ให้น้ำหนัก หกสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นในตะวันออกกลาง หลังอิหร่านยืนยันที่จะตอบโต้ที่อิสราเอลโจมตีสถานทูตอิหร่านในซีเรีย และแรงซื้อทองคำที่แข็งแกร่งจากธนาคารกลางทั่วโลก ส่งผลให้ทองคำได้รับมุมมองเชิงบวกที่เพิ่มมากขึ้น ส่วนเงินบาทเช้านี้นะคะอ่อนค่าเป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศสำหรับวันนี้นะคะไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์โดยมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์และ สองพันสามร้อยสิบห้า ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้า ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ และ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แนะนำทำกำไรระยะสั้นตามการแกว่งตัว การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ แปด เมษายน ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำมากถึง ยี่สิบ ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ ยี่สิบ ปรับลดลงมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมนะตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ สามร้อย บาท
แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ